เดี๋ยวเดินกลับโรงแรมละ ไม่ไหวแล้วค่ะ หนาวมากเย็นมาก ไม่รู้ว่าค่ะ เดินแบบช้าๆไม่ได้ค่ะ ต้องเดินเร็วๆเพราะมันเย็นมือ อันนี้เป็นหมู่บ้าน ซานตาคลอสนะคะ แต่ว่ามันเป็นร้านค้า ตอนเย็นเขาประดับไฟสวย เดินมันก็จะสะเทือนหน่อยเพราะ <laughs> เดินบนถนนหิมะมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ มันใหญ่มาก เดินทั่วไหมเนี่ย โอ้โหไกลมากเลย เดี๋ยวเดินถ่ายแค่ตรงหมู่บ้านนี้แหละ เพราะว่า จะเดินกลับโรงแรม เขาปิดแล้วเขาไม่ให้เข้าแล้วค่ะ เขาไม่ให้เข้าแล้ว เนาะ เราก็ดูเอาตรงนี้ก็พอ แค่ให้รู้ว่ามา อันนี้เขามีเสียค่าบัตรด้วยนะ เนี่ยค่ะ ราคาเขาที่ขาย ticket เขาเนี่ย เขาจะมีแบบว่า ขี่กวาง เด็ก 400 เมตร 10 ยูโร ผู้ใหญ่ 15 ยูโร 1 กิโลเมตร ก็ 20 ยูโรนะคะสำหรับเด็กผู้ใหญ่ก็ 25 3 กิโลก็ 40 ยูโรสำหรับเด็กผู้ใหญ่ก็ 55 อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ขี่กวางนะ จะเรียกว่าขี่กวางขี่ล้อกวางอ่ะกวางลากอ่ะ เนี่ยราคาก็จะมีบอกตะคือลากไปตามหมู่บ้านเนี่ยค่ะ เนี่ยหมู่บ้านซานต้าเนี่ยค่ะ ก็จะมีป้ายบอกว่า กี่เมตรกี่เมตรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีอะไรข้างในเนี่ยให้ชมแต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาชมตอนกลางวัน เรา เขาปิดแล้ว ปิด4 โมงเปิด10 โมงปิด4 โมงเย็น เอ๊ะตรงนี้เขาให้ขึ้นไปได้ไหมเดี๋ยวลองขึ้นไปดู เป็นสะพานไม้ ไม่รู้มันจะไปลงตรงไหนนะ เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายนิดนึง ขึ้นสะพานไม้มาได้ มันเดินออกไปตรงนั้นได้ไหมเนี่ยได้จะได้นะ เนี่ยค่ะเป็นหมู่บ้าน ซานต้า เขาก็ทำเป็นกระโจมแบบเป็นไม้อย่างเงี้ยค่ะให้เราดู เนี่ยค่ะเป็นห้องเป็นห้อง ก็จะมีของฝากมีอะไรอย่างเงี้ย สำหรับครอบครัวพาเด็กมาก็คงจะมีกิจกรรมให้ ตรงไหนที่เขาไม่ให้เข้าเขาก็จะปิดประตูนะคะ ตรงไหนที่มันไปได้เราก็จะไปแต่ว่า อยากให้เห็นว่ามันสวยเนาะเลยถ่ายเป็นวิดีโอ มันก็จะได้เห็นกันเยอะๆหน่อย แต่ปลายนิ้วเย็นมากเลยค่ะ โอ้โห แทบจะวิ่งกลับโรงแรมเลยเมื่อกี้ คือมัน โอ้โคตรเย็นอ่ะมันเย็นเพราะมันลมหรือไงไม่รู้อ่ะ ตึกนั้นน่ะสวย โอ้โหเด็กๆก็ชอบนะเนี่ยแบบเนี้ยพาเด็กมาเนี่ย ใครไม่ลูกเล็กเด็กแดงนี่พามานะคะโรงแรมก็ไม่ใช่ว่าจะแพงมากค่ะ อย่างโรงแรมน้ำแข็งวันนี้ที่ไปอ่ะ ค่าหัวคืนหนึ่งต่อคนอ่ะคืน150ตรงนี้เขาลดให้นะก็คือเหลือ100 เดียว ต่อคนอ่ะที่โรงแรมน้ำแข็งอ่ะนะถ้าใครอยากไปตรงนู้นน่ะ ก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยว หลุดมาอยู่ในโลกนิยายนิทานสำหรับเด็ก ซานตาคลอส บ้านลุงซานต้า หมู่บ้านซานตาคลอส คือเขาที่นี่เขามีตำนานไงตำนานเรื่องซานตาคลอสอะที่นี่เขาจะเรียกjoulupukki เขาแต่งโคมไฟสวยนะ เนี่ย ได้ไอเดียเลย เขาใช้ไม้นะคะใช้ไม้ทำเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ไอเราก็ไปหากันตอนกลางวันแล้วโรงแรมเราอยู่ตรงนั้นน่ะ โรงแรมเราอยู่ตรงนั้น บ้านซานต้าอยู่ตรงนี้ คือมันอยู่ในโซนเดียวกัน เนี่ยเดินมาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเดินแล้วไปโรงแรมแล้ว เนาะเอาตัดคลิปค่ะเดี๋ยวไปถ่ายทางเข้าโรงแรมเราทีนี้ มันอยู่ติดกันนี่แหละตรงทางที่เราจะเดินไปนั่นแหละเห็นไหมคะ ตรงที่ไฟสี